คือกระเทยไทยเราสวยที่สุดในโลกแล้วนะทำไมเราไม่โปรโมทสิ่งนี้ นี่แหละซอฟต์พาวเวอร์ของเราอันเนี้ยพูดจริง อันนี้พูดจริงๆอันนี้คือซีเรียสนะ จริงๆใช้กำลังอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดอะค่ะค่ะแต่ว่าแต่ว่าถามว่า พอมันถึงขีดสุดบางคนเขาก็ทนไม่ไหวจริงๆคือก็ก็ก็พอจะเข้าใจอยู่แต่ก็ก็ค่อยๆ คือคนไทยอ่ะคือ nature ของคนไทยอ่ะไม่ว่าเพศอะไรอ่ะเป็นแบบนี้อยู่แล้วพี่หวา คือหมายความว่า ฉันตีกันเองอ่ะเรื่องของฉันแต่ใครอย่ามาตีพวกฉันเพราะว่าใครมาตีพวกฉันคนอื่นปุ๊บคนไทยคือไม่ยอม เมื่อคืนไม่ได้นอนเชียร์เชียร์พี่ๆกระเทยสุขุมวิทสิบเอ็ดอยู่ค่ะ เลิศมาก ก็เขาบอกว่าอะไรนะสงครามโลกครั้งที่สาม นี่แหละซอฟต์พาวเวอร์ของเราอันเนี้ยพูดจริง อันนี้พูดจริงๆอันนี้คือซีเรียสนะคือพูดกับผู้ใหญ่หลายท่านแล้วคือบอกว่าพี่ซอฟต์พาวเวอร์ของเราอ่ะคือกระเทยไทยเราสวยที่สุดในโลกแล้วนะทำไมเราไม่โปรโมทสิ่งนี้ เขาก็หัวเราะใส่คริสอะคริสก็เลยแบบเอออ่ะวันนี้มีโอกาสได้พูดแล้วจริงๆสุขุมวิทสิบเอ็ดอ่ะคือมันก็มีความคิดที่แตกต่างเนอะไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ้เรามีเรื่องกันทำไมเราไม่พูดคุยกันหรืออะไรอันนั้นคริสไม่แตะแล้วกันแต่ว่า เรื่องที่เหนือกว่านั้นอะที่มันลอยกว่านั้นคริสว่า พี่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 กระเทยบอกมาจริงๆว่าเขา เขามีพลังอะไรบางอย่างอ่ะเนี่ยคือหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเราก็น่าจะทำอะไรกับกับ แอล จี บี ที คิว กลุ่มนี้ที่โดดเด่นมากและมีความสามารถมากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยคริสว่าคริสว่าจริงๆเป็นซอฟต์พาวเวอร์ เห็นข่าวนี้แล้วเป็นอะไรบ้างเป็นไงบ้าง ก็เห็นคลิปจริงๆอันแรกเห็นคลิปเอ่อที่เริ่มเรื่องก่อนก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะ แต่ตอนหลังเริ่มดูเพราะแบบ เหมือนทุกคนแหละดูด้วยความแบบ พี่ไปค่ะ ออกมาหรือยังอะไรเงี้ยคุณก็เป็นมนุษย์ปกติไงก็ดูเหมือนทุกคนแหละเอาอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จริงๆนั่งดูแล้วก็ขำขำตรง brief อะ ออกมา brief กันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ไอ้นี่ดีแต่ก็อย่าไปเอาเขาถึงตายเลยเนาะอืม จริงๆใช้กำลังอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดอะค่ะค่ะแต่ว่าแต่ว่าถามว่า พอมันถึงขีดสุดบางคนเขาก็ทนไม่ไหวจริงๆคริสก็ก็ก็พอจะเข้าใจอยู่แต่ก็ก็ค่อยๆ ซัพ support อยู่แล้วค่ะ เออคุณไม่รู้ว่าประเทศอื่นที่เขาไม่รู้ประเทศอื่นที่เขาไม่ได้เป็นแบบเลือดเลือดคนไทยแบบเราอะเขาคิดแบบเราหรือเปล่าไงเออก็ก็ก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า สำหรับตัวคริสก็คือ แฮชแท็กยังอยู่ <laughs> ใช่ ก็เขาเขาเขียนว่าอะไรนะพี่หวามาฆบูชา ใช่ไหม โดยไม่ได้นับหมายเออ ค่ะ
รู้สึกไงที่แบบว่าเขาแบบรัก
คือคนไทยอ่ะคือ nature ของคนไทยอ่ะไม่ว่าเพศอะไรอ่ะเป็นแบบนี้อยู่แล้วพี่หวา คือหมายความว่า ฉันตีกันเองอ่ะเรื่องของฉันแต่ใครอย่ามาตีพวกฉันเพราะว่าใครมาตีพวกฉันคนอื่นปุ๊บคนไทยคือไม่ยอมอันนี้คือเลิศ
เรียกว่าจะติดตามต่อไปเรื่อยๆ
ติดตามค่ะ ติดตามพี่ๆเขาค่ะชอบมาก แบบชอบคนบินชอบรองเท้าแตะคีบแบบว่ามันเลิศ นี่แหละไทยแลนด์เลิศๆชอบ เอาใจช่วยแต่ก็อยากทำให้มันถูกต้องนะไม่อยากแบบไม่ได้สนับสนุนนะ เออไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะแต่ว่า เออ ถ้ามันมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะก็ก็ก็ลองหาวิธีอื่นดูก็ได้ค่ะ จะแบบแจ้งความจะแบบว่าจ่ายเงินค่าเสียหายอะไรกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเว้ยว่าก็ก็ประมาณนั้นไม่อยากให้ทะเลาะกับประเทศอื่นด้วยไง เรื่องของเรื่อง